ใส่ไม้ได้หูแตกแน่นอน
ก่อนไปดูคลิปนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ
สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มา กินของหวานก็โกโก้ครั้นนะครับ เป็นมินินะครับ คล้ายๆกับไอ้คิดปี้เออ คล้ายๆกับ ช็อกโก้ มาเลอ่ะที่ผมกินที่เคยกินอ่ะที่กระปุกสีดำๆฝา ไอ เออกระปุกสีดำโลโก้สีเหลือง เหมือน อี พี ที่แปดสิบหกนะครับ แต่อันนี้มันคือมินิมินิโกโก้นะครับ มินิโกโก้อะไร ช็อก ช็อกอะไรรันนี่แหละนะครับ ช็อกคั้นเออช็อกคั้นมินิโกโก้ครั้นนะครับ อันนี้กะว่าจะกินในนี้แล้วกลัวไม่เห็นไงก็เลยเทออกมาสักสามกระปุกพอ จริงๆสั่งมาหกนะครับ เอามาลองกันไงลองสามก่อนจะหมดหรือเปล่านะ มาครับ กินได้กินนะฮะ ใส่ไม้ได้หูแตกแน่นอน อร่อยนะครับ คล้ายๆกันผมว่าแต่อันนี้จะไม่ค่อยเยิ้มเหมือนอันนู้น อันนู้นนี่เยิ้มกว่า เทออกมาเหมือนไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่เลยต้องกินในกระปุก กินในกระปุกน่าจะได้อารมณ์มากกว่า ใครสนใจก็ลองไปหาดูหาสั่งซื้อกันได้นะครับ อยากรู้ว่าสั่งมาจากไหนก็ทักมาหลังไมค์ได้ คอมเมนต์มาได้ กินช็อกโกแลตทีไรปวดกรามทุกที เคี้ยวเพลินๆไปครับ มากินเล่นๆนะดูน้องดูหนังไปครับ สามกระปุกผมว่ากำลังดี กำลังหมด ถ้าหกนี่ไม่หมดแน่ อืม ก็เพลินดีเหมือนกันนะ ทำไมคลิปนี้มันดู มืดๆเนาะ เนาะ ใครชอบกินช็อกโกแลตขนมหวานครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เผื่อมีคนยังไม่เคยกินแล้วอยากกินไง ผมไม่ได้อะไรกับเขาครับ ไม่ได้มารีวิวไม่ได้อะไรนะครับแค่อยากลองก็เฉย เอาแค่นี้พอแล้ว แค่นี้ก็ปวดกรามแล้ว จะให้หมดหกกระปุกโอ้ไม่ไหวว่ะ ปกติเราต้องอมก่อนให้มันละลายในปาก คนละอันนี่มันคนละอันไง ถ้าอมไว้ผมก็ ผมว่ามันก็ได้เหมือนกันนะ แต่เราใจร้อนไง โอเค ใครชอบ เออ ลองดู ใครยังไม่เคยลองลองเลย อร่อยนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้กินเยอะ นะครับ กินแล้วต้องแปรงฟันด้วย ใครสนใจก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจะได้บอกกันว่าสั่งมาจากไหนอะไรยังไงนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาบางทีคลิปนี้เราไม่อยากดูไม่เป็นไรเราไปดูคลิปต่อไปก็ได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สวัสดีครับ